สวัสดีจ้ะพี่น้อง มื้อนี้ย่าสายป่านจะไปขายปลาคอ เบิ่งพุ่นอะปลาคอตัวใหญ่ๆไปขายเลาะบ้านพี่น้อง ตัวน้อยแน่ตัวใหญ่แน่ปนกัน เออเออเออเต้น <laughs> เต้นออกจากกะละมัง ป่ารับเพิ่นมาพี่น้อง รับเพิ่นมา โลละแปดสิบบาท ตัวบักใหญ่ มันก็มาเบิ่งตัวปลาด้วยใหญ่ ใหญ่หน่อยปนกันขายรวมกันพี่น้องโลละแปดสิบ เป็นเลาะน้ำหมู่บ้านเท่านี้ละ นี่พี่น้องเอ้ยเพิ่นซื้อแล้ว
เฮาถือซื่อๆเด้แม่นบ่
เออ
อืมๆ
ค่าได้เอาโลโลหกเอาโลหาเด้ออ้ายนี่ อุ้ยนี่ มีปลาคอยเนี่ยใส่ป่านขายฮอดกลางบ้านแหละพี่น้องเพิ่นซื้อน้ำโลเพิ่นว่าเพิ่นเอาโลหนึ่งพอดีมันเกินไปโลขายเพิ่นเบิดเป็นโลหกขีดแล้วเพิ่นโล โลหาขีด จ้า
โลหกเอาร้อยห้าสิบ
อืม เพิ่นเอาใบพันให้เดี๋ยวจังมาทอนเด้ออ่ะเฮงเฮงประเดิมประเดิมไหลมาเทมาจ้า
เปิดเปิด เด็ปลาพอดี
มันตกป่าเด้อพี่น้อง
ขายปลายังท้องเลย
ปลาคอมาแม่เย็ดเจ้า
ซื้อก็ซื้อปลาคอ
อ่านซื้อหยังซะ
ซื้อปลายังสันบ่ซื้อปลาคอ
ถ้ากินปลาคอไอ้ซุ่มมันบ่ได้กินเด้
มากินปลาคอกินมาหยัง
บ่ได้กินมาในสิบสี่สิบห้าปีแล้วปลาคอ
เอากลับมากินปลาคอตัวนี้
เออ
บางพ่อนี่บ่ได้กินมานี่โดนแล้ว
ว่าเออ
ไว้กิน กินตัวนี้เลยแห้งคัก
เออ
อะเดี๋ยวมาซื้อปลาคอพี่น้อง
ถ้ากินของไอ้ซุ่มมันบ่ได้กินอันนี้เต้นเด้นี่
หลายเท่าไหร่อันนี้คือต้นน้อยนี่
หลายเท่าไหร่
แปดสิบบาทเอาไหม
ตัวนี้จังร้อยสิ
โลละแปดสิบอืมง่ายหันกับแปดสิบเอาโลดย่ำเข้าไปโลด
โอ้ ย่ำเข้าไปลูก
เอาบ่เยอะ
อืม
เข้าไปอีก
มันบ่มีผู้ใดกินแก้ว
จิอิ่ม เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
เขาจะไปแก้วจะ
เครื่องโลสี่สิบบาทหนนะ
อืม
เขาจะไปแก้วจะน้ำมัน
ซื้อหยังดำตู้นี่
อืมเบิ่งใส่อีก
ปวดมีแต่แถม แม่ค้าผู้นี้มีแต่แถมแต่ตืม
แถมอย่างเดียว
คน
เป็นได้
เอาเครื่องโลเป๊ะ
เส้น เส้นกับเส้น
เอาตืมก็
อ่ะพูดตืมอีกแล้ว
ตืมตืมเอา
เครื่องกิโลหยังเจ็ดขีด
สี่สิบบาท
เจ็ดขีดละตัวหาตี
สิไปได้ว่าพะยังไงกูถือปลาเข้าไป
สี่สิบบาท เออ
เอาเจ้าเก่ารบเมื่อครั้งค่ะแม่ยาย
ลบเมื่อครั้งไว้เนาะ
บ่ได้ลบเด้
ก็เอาไปพันก่อนก็จะไปแลกเงินอยู่นี่
จอดอยู่นี่ก็ใกล้สิเบิดแล้วเอาสี่สิบ
เศร้ายังอีกเศร้า
สิไปยังนะวะ
สิไปเติมน้ำมันนี่
ข้อยก็ว่าสิไปเติมอยู่ว่าค้านค้าน
เลี้ยงคิวตี
อืมข้อยเติมเท่าละร้อยพู้นเด้
น้ำมันเนี่ย น้ำมันอย่างเรียงคิว
โอ้ยเธอละร้อยสาว เอาไหมเขา แอนบอก
อืมสี่สิบจ้าขอบคุณค่ะถ้าลูกพี่น้อง ยาสายป่านมาตั้งแต่ขายป่ามาแวบางเพิ่นเทศกับแก่ นะ กับแก้จ้ะบ้านย่าสายป่านนี่แหละกับแก้อยู่นี่เบิดทั้งกับแก้ทั้งขี้กระเดียนพุ่นน่ะ
นี่ก็กับแก่ไง
กับแก้ใหญ่ๆอันหน้าข่อยว่ากับแก้มีแต่ตัวใหญ่ๆซั่นเด้พุ่นน่ะ
นมเฮีย
มึงดูพี่น้องเคยเห็นบ่พุ่นน่ะกับแก้ได้นี่พุ่นน่ะ
อันนี้ตัวน้อยก็มีพันหยิบตัวน้อย
ใส่ใหญ่ใส่น้อยอันนี้ใส่กลางบ่ใส่ใหญ่นะนี่เนาะใส่ใหญ่พี่น้อง
เอาหางงามๆเนี่ยลูก
มามานี่ใส่ใหญ่พี่น้องกางแขนปีกแขนให้มันล่ะเรียบร้อยเฮ็ดเฮ็ดเบิดบ้านบ่เฮ็ดแต่เฮือนย่าสายป่านเนี่ยย่าสายป่านเฮ็ดบ่เป็น <laughs> หัวทายดอกลิงหน่อยฮะ
เอาลิงนั่นเลยแม่
นะอันนี้เคียนหางพุ่นเนาะ
กับแก่กับมีลิงกับมีไว้สิ
เคียนหางอันนี้
มีครบชุด
ใส่หน่อยใส่ใหญ่
กับแก่ลิงกับมีไว้สิ
ลิงหน่อยก็มี
คุณอ่ะปากคอไป
ลิงหน่อยขังคอกไว้อยู่พุ่น
พี่น้องเคยเห็นลิงหน่อยอยู่บ่บางที
หน่อยหน่อยลิงหน่อยบ่
ลิงน้อยบ่ละบ่
ลิงหน่อยติลิงหน่อยเอาลิงหน่อยนั่งอูอยู่พุ่นน่ะลิงหน่อย
ลิงกับมีกับแก่กับมี
อันนี้มือกรีดกับมือเสียบพี่น้อง
อืม
ยายมิก
อืมมึงจะถ่ายให้กูคักหลาย
อืม ไปยิ้มอืม
อันหัวกูเห็นงอ
มือกรีดประจำหมู่บ้าน
มือกรีดประจำหมู่บ้านยายมิกพี่นะมากับลิงหน่อยลิงหน่อยนั่งกินน้ำนมอยู่ทั้งอูพุ่นน่ะ
อัจฉริยะ
เลี้ยงเลี้ยงลิงหน่อยพ่อม
อันนี้นาพานเพิ่นเป็นคนเขาอันนี้กำลังกางแขนพี่น้อง
มือกรีดเลี้ยงหลาน
มาเลาะขายปลาก็เห็นเพิ่นเฮ็ดกับแก้ย่าสายป่านก็เลยถ่ายพี่น้องเบิ่งอาชีพบ้านย่าสายป่านคืออันนี้แหละพี่น้องกับแก้กับไส้เดือนส่งออกนอกพุ่นละเขาไปเฮ็ดหยังก็ส่งออกนอกไปเฮ็ดยาจักยาอิหยังล่ะพี่น้องยาสมุนไพร
อย่าโดบอย่าโดบ
ยาโดบว่าซั่นเด้
แล้วแต่ผู้เสี่ยวไปใส่ประโยชน์เด้อ
อย่ากินเด้อมันลูกไหล
จ้ะ
ลูกที่
เบิ่งเบิ่งยายน่ะแล้วเขาเก่งเก่งแล้วกรีดก็เก่งเก่งเบิ่งยายหั่นพุ่นน่ะ
โอ้ยยังว่าอย่าถ่ายคักหลายมันงอ
นี่แต่ผู้เฒ่าเด้
บ้า
ฮะ
แต่รู้ว่าไว้ปลดเกษียณ
ยายสายป่านก็เคยกินไข่มันแซ่บ
เออ
หมกกินกับ
เพิ่นเอ็ด ทูยูทูบใช้ป่านไปอยู่ดิ
แม่อัน
ยูทูบเอ็ดเพื่อนลูกไผเอ็ดลูกไผฝั่งลาว
น้องอันสายป่านนี่ซะเพิ่นก็กินคือกันเนาะเพิ่นมาบ้าน
ใช่ลูกใช่
อันนี้ย่าสายป่านไทยพี่น้องเบิ่งอีกก่อนบางช่วงนั้นย่าอันลูกไผ่หรือแวหรือน้องวันเพิ่นก็มาเนาะเพิ่นก็มาถ่ายบัดนี้ย่าสายป่านก็ถ่ายอีกให้พี่น้องได้เบิ่งนำกันอีกจ้ะ
ฮะ
เบิ่งโตมัน นี่จ้ะอยู่นี่อีกโรงงานหนึ่งพี่น้องเอ้ย
คนหลัก หลักทำนะ
ย่าสายป่านมาขายปลามาพ้ออีกโรงงานหนึ่งอยู่พี่เพิ่นเฮ็ดเบิดบ้านบ่เฮ็ดแต่เรือนย่าสายป่านนั่นแหละเบิ่งอันมาดามเพิ่นก็มาเฮ็ดกับแก้นำเพิ่นอื
ค่ะ
มเพิ่นสอดหลายหม้องอยู่สวัสดีค่ะ เอฟ ซี หน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะทำตุ๊กแกนะคะ
<laughs>
รายได้ดีค่ะ
ค่ะ พ่อมักไปไสนอว่าแต่ข่อยบ่มาไล่ให้เลามาแหม
มือละห้าร้อยบอยู่ค่าแรงค่าแรง
<laughs>
พ่อมาก็อยู่พ่อมาที่จังหวัดเลย
วันละห้าร้อย
พ่อมักอยู่เมืองเลยบ่นี่ ตัวใหญ่ก็มีได้อพี่น้องตัวยักษ์ใหญ่อยู่พี่นะ
ว่าร้ายไปได้พ่อ
ร้อยหนึ่งคุณแม่ ผู้หยิบหางแน่ ผู้เคียนหางแน่ ผู้เข่าแน่ อันนี้เพิ่นเข่าแล้วแหละพี่น้อง โต๊ะมาเมื่อกี้นี่เพิ่นกำลังเข่า
เสียเงินยังไงเนี่ย
อันนี้กำลังเคียนพี่น้อง ตอนนี้เข้าตู้ไปเบิ่งกันเด้อวิธีเพิ่นเข้าตู้จั่งใดตอนอบ เอ้า อบแห้งแล้วบ่
กำลังง่ายง่ายสั้นง่ายสั้น
ยายสั่นติอ๋ออันนี้กำลังย้ายชั้นชั้นชั้นหนึ่งแห้งแล้วเนาะขึ้นชั้นสองเนาะบัดนี้เนาะ
ครับผม
อืมเดี๋ยวจะแห้งแล้วมันจะเป็นจั่งซี้พี่น้องกับแก้ในตู้อบ ถ้าบ่อบก็บ่แห้ง
บ่ได้ไปเที่ยวทางลาวบ่เลย
ไปแต่คราวพู้นแหละแต่เป็นไปแต่งงานเพิ่นพู้นแหละ
วันนี้นะคะก็จะเป็นผลงานของผู้สูงอายุที่ทำนะคะ
สวัสดีค่ะมื้อนี้ย่าสายป่านมาอบรมอสมจ้า
โดยใช้
ถ้าเจ้าสูบน้ำลายสร้างหน่อยไรใส่บ่ได้ดอกแข่งกัน
เปลือกไม้กระดน และไม้กระเม็กกระดนและไม้กระเม็กย้อมนะคะ
แข่งยืน เฮานี่นะอันนี้ก็พอดีอันนี้
ก็จะเป็นการปลอดสารพิษนะคะ
อสมมาหลายสองร้อยปลายจ้ะ
ขออนุญาตขอเชิญท่านคณะกรรมการรับกระติบข้าวจากคุณครูนะคะ
สร้างมาสี่ตัวสองแอลนั่นต้อมปีเป็นน้อยน้ำมนต์
ปลอดภัยไร้สารพิษนะคะอันเปลือก
ตอนแรกมันโทรมามาเอาเสื้ออัน
ผู้สูงอายุของบ้านนาคำเป็นคน
เขาเลือกออกมาเลยเด้ พอเราว่าว่าโอ้เพิ่นสิไปเลือก
อสมที่แท้จริง
สานเองนะคะ
จังได
เสื้อสีเทาค่ะ
เปลือกเปลือกไม้กระโดนกับเปลือกไม้
เพราะว่าเบอร์หันสร้างแล้วเด้เขาเว้าหันสองเอกแล้วนั่นเขาเว้าหัน
กระดุนกับไม้กระเม็ก
ไม่บอก
กระโดนกับไม้กระเม็กหลังจากนั้นนะคะจะให้ผู้แทนนะคะ
เฮียนมึงอยู่ไกลเนาะมึงเลยบ่มาเอาเนาะ
ท่านผู้ช่วยสม